ฮัลโหล สวัสดีครับน้องโก๊ะพี่แอมครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เป็นไงน้องโก๊ะพี่แอมบรรยากาศ
เย็นสบาย เย็นสบาย
ได้ยินเสียงอะไรไหม
นกเสียงนก
อ่าได้ยินเสียงนกมาแต่ไกลๆเลยนะครับหนูดังมาจากทางนู้นนะพี่แอม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ท้ายเขื่อนลำตะคองนะครับเพื่อนๆ
ว้าว
วันนี้พาน้องโก๊ะกับพี่แอมนะมาหาที่เล่นรถบังคับกันนะครับ
ใช่แล้ว
อ่ะน้องโก๊ะกับพี่แอมครับเดี๋ยวเรามาเช็ครถกันก่อนดีกว่าครับ เราก็ได้รถดัมมาคนละคัน
สองพัน
แล้วก็แมคโครคนละคันเนาะพี่แอมเนาะ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราเช็ครถกันเลยพี่แอม ลมยังแรงเลยนะน้องโก้นะ โหดูท่านั่งชิวๆเลย
เก๋ว่าขึ้นสามตัวแล้ว
อ๋อมีว่าวด้วยเหรอ
ครับ
อยากเล่นว่าวไหม
เขาเขาขายอยู่
อ๋ออยากเล่นว่าว
ใช่ครับ
<laughs> เล่นแมคโครกันดีกว่า
ครับ
เอาให้ได้สักคันก่อนเนาะพี่แอมเนาะ
ได้สักคันแล้วก็เอาไปเตเอาไปเตที่ไหนรู้ไหมเอาไปเตที่เดิม
เอาทีที่เดิม อ๋อวิ่งสักรอบหนึ่งก่อนเด้อค่อยที
รักกันนี่
ไกลกันเกินถอยถอยถอย น้องโก้ถอยหน่อย
ถอยเอาแล้วคันไหนถอย
คันไหนก็ได้ถอยสักคัน อ่าพอน้องโก้ปิดเสียงด้วยสิ ปิดเสียงเครื่องยนต์ด้วย
ดังตลอดเลยอ่ะ
อ่า
อ่าเล่นเองเทเอง เทเอง
เทเองเลยเหรอพี่เอ็ม
ใช่มันเทเอง
มันเป็นยังไงมันถึงเทเองเล่นเองเนี่ย
โอ๊ย ไม่รู้มันเทเอง
ลองใหม่ลองใหม่
พ่อตอน เมื่อวานหนูเล่นรถคันเดียวมันก็เทเอง
อ๋อเหรอ
ห่านเทเอง
ลองปิดเปิดใหม่ที่พี่แอมบางทีมันก็รวนนะมันเก่าไปหน่อยนะเพื่อนๆใช้มานาน
อยู่กับเรามานานเฮ้ย
เกี่ยวกันเหรอ
เกี่ยวกัน
ไม่รู้ว่าพี่แอมนี่เป็นข้ออ้างหรือยังไงนะไม่ได้เล่นนานอ้างว่ารถไม่ค่อยดี ว่าน้องโก้ก็พอเล่นได้อยู่นะพี่แอมลองเปลี่ยนกันไหมน้องโก้ เปลี่ยนรถกันไหมอ่าไปเปลี่ยนรถกันก่อน น้องโก้เต็มแล้วนะเดี๋ยวรอพี่แอมก่อนนะ
โอ้ยพี่แอม พี่แอมมาพี่แอมมาเอาคันเนี้ยมันเต็มแล้ว
เอารอก่อน อยากให้เต็มก่อนแล้วรอพี่แอมก่อนเดี๋ยวไปด้วยกันโอเค
มาสลับที่กันสิ ชอบด้วยเลย
เออ ตักให้พี่เลยงั้น
ฮะ
ตักให้พี่แอมเลยอ่ะพ่อขยับให้
เอา เอา
<laughs> เป็นที่บุ้งกี่จริงๆ
ต้องไป ต้องไป
ต้องไปซ่อมบำรุงหรือเปล่าไหนลองไหมลองไหม
มันต้องไป modify มา
เออจริงๆด้วยเพื่อนๆ บุ้งกี่มันไม่บุ้งกี่มันตักไม่เข้านะ
เนี่ยก็ว่า เนี่ยพ่อดูหนูจะบอกเลยเนี่ยเวลามันตักใช่ไหม
ครับผม
เวลามันจะ ระบบมันก็จะถอนออกอย่างนี้
ระบบถอนเหรอ โอเค อ่ะ รู้แล้วรถมีปัญหานิดหน่อยนะเพื่อนๆลองดูลูก
ได้แล้วเหรอ
บางทีมัน อาจเป็นที่ระบบมันเออเหลือ <laughs> อ่าได้แล้ว เออเหลือเออเหลือ โอ้รถโยกเลย โอ้โหนี่นี่เป็นไงพี่แอม
สไลด์
ได้สักคันได้สักบุ้งกี่ยังอ่ะตั้งแต่ไปอ่ะ
แล้ว
ได้แล้วนะไหนขอดูหน่อย บรรยากาศดีมากเลยนะเพื่อนๆครับ แล้วก็มีทรายยังสวยเลยเนาะกูเนาะ
อ่า
อ๋อพี่แอมเตรียมแล้วเหรอครับ
ใช่
อ่ะเดี๋ยวเราไปซิ่งรถดั้มกันเนาะพี่แอมเดี๋ยวไปรอน้องโก๊ะกันนะ
น่าจะ
ไปไปเลยเหรอ เอาไปแล้วพี่แอมไปแล้วครับโอ้ดูดูดูยกล้อ น้องโก๊ะตามมาไวๆนะพี่แอมไปแล้วนะ
ติดติดก่อนรถจะเดินทางแล้วแต่รถไปไม่ได้
ทำไมไปไม่ได้ล่ะมาไวๆ ไปเดินหน้า พี่แอมหลบอยู่ตรงนั้นเอง
มันทางมาขรุขระมากเลย
ไอ้ยอ <laughs> น้องโก้พี่แอมคว่ำแล้ว
พ่อพ่อดู
ไปเองเหรอ
ใช่
โอ้ยรถผีสิงหรือเปล่าน้องโก้ไปเองแต่พี่แอมไปตักทรายเพิ่มก่อน ตักทรายเพิ่มแล้วมาตรงนี้นะ
โอเค
หายยังลูก หายยัง เดินหน้า ไป อยู่ใกล้ๆลูกสงสัยแบตมันจะหมด แบตรีโมทอะมันจะหมดอยู่ใกล้ๆมันหน่อย ยกล้อได้ไหมอะ ลองหน่อย
ทรายทรายมันไม่แน่น
ยกไม่ได้ทรายมันแห้ง เทตรงไหนดีไปเทตรงนู้นถอยเทตรงนู้นไป เทตรงทรายร่องทรายเนี่ยมันมีร่องทรายอยู่น้องโก้ถอยมา ถอยมาครับ มันเลี้ยวไปว่าตีนเทเลยเหรอลูก มาช่วยหน่อยช่วยหน่อย อ้าวพี่แอมตามมาไวจัง โอ้มีสายมันนิดเดียวเองอาเท
เทยังไง
ลองกดมั่วๆดูพ่อก็ลืม <laughs> พ่อ ถอยหลังแล้วเดินหน้า โอเคโอเค ของน้องโก๊ะมันเป็นระบบวนนะลูก ถอยหลังแล้วเดินหน้าโอ้ดูน้องโก๊ะ อย่าหยิบดินไปถึงนู่น
โอ้ยยาวมาก
โอ้โหกว่าจะหมด ไปไหนแล้วนะบังคับได้อยู่ไหมนะกลับมา กลับมาได้ไหมลูก <laughs> วิ่งไปเก็บ
ยาวเลยอ่ะ ขี่บนเล่นสักหน่อยแล้วกัน
ปีนปีน โอ้โหไถดินตัวเองเลยเหรอพี่แอม ไป เฮ้ยน้องโก๊ะอะไรครับเนี่ย
อุจจาระ
เฮ้ย ขี้อะไรอะ
ว้าวเฮ้ยเราชน
ขี้วัวเอ้าพี่แอมชนขี้ ไปไหมใช่ไหม ขี้แห้งโอ้โหกระจายเลยพี่แอม โอ้โหพี่แอมเล่นขี้ซะแล้วโอ้โหพี่แอมจะเล่นขี้ทำไมเนี่ย
ไปดีกว่าเป็นขี้
ไอ้ ก็เพื่อนๆครับ รถน้องโก๊ะพี่แอมก็เก่าแล้วนะครับบางทีก็
ขี้แล้วไปชนนกก็ต่อ
เก็บไว้นานนะครับมันก็เลยมีอาการแบบ ไม่ค่อยจะเสถียรเท่าไหร่นะแต่มันก็ยังพอเล่นได้เนาะ ก็เพิ่งได้แบตมานะครับแบตเสื่อมไปแล้ว เพิ่งได้แบตมาพ่อก็เลยพามาหาบรรยากาศนะครับเปลี่ยนบรรยากาศเล่นในที่กว้างๆกันนะครับ บรรยากาศริม เขื่อนนะครับเขื่อนลำตะคองท้ายเขื่อนนะครับวันนี้ก็ลมดีมากเลยนะสงสัยจะน้องโก๊ะจะจะไปเล่นว่าวแล้วมั้งนี่สงสัย ใจจดใจจ่ออยากเล่นว่าว อ่ะงั้นเพื่อนๆครับไว้เรากลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าดีกว่าเดี๋ยวน้องโก๊ะก็จะซ้อมมือนิดหน่อยแล้วก็เดี๋ยวไปไปเล่นว่าวเนาะ อ่ะโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะเพื่อนๆบุยบุย
บ๊ายบาย รถชนขี้มา